โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Life Car BKK ตามติดชีวิต4ล้อครับผม วันนี้นะเพื่อนๆพูดตรงเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมดีใจมาก เพราะผมเนี่ยจะพาเพื่อนทุกคนไปดูรถที่แบบว่าผมชอบมากๆ แล้วก็อยู่ในวัยเด็กรถในฝันผมอีกหนึ่งคัน ผมพามาทั้งรุ่นใหม่ แล้วก็รุ่นพี่ของเขาเจ้าสองคันนี้นะครับเป็นน้องเล็กของแบรนด์กระทิงดุ Lamborghini เขาเนี่ยอายุห่างกันเป็น 10 ปี ราคาห่างกันเป็น 10 ล้าน เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่ามันต่างอะไรกันบ้างครับทุกคนไ ป
On problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems.
นี่นะครับเพื่อนๆ คือ Lamborghini Gallardo LP 560-4 ปี 2013 ครับ ก่อนจะพูดถึงคันนี้นะครับผมขอเล่าประวัติของ Gallardo คร่าวๆก่อนนะ ใน Lamborghini เนี่ยถ้าตัวเริ่มต้นของเขานะครับก็จะเป็นตัว V10 ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวพี่ใหญ่เป็น V2 ปัจจุบันเนี่ยเป็น Aventador และซึ่งปลายปีนี้นะครับเราจะได้เห็น New V2 แล้วที่ไม่ใช่ Aventador แล้วจะเป็นไฮบริดมาผสมพันธุ์ม้าเนี่ยรอดูได้เลยนะครับผมก็ตื่นเต้นว่าจะไปทำเวลาที่สนามบุรีรัมย์ได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆนะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงเจ้า Gallardo เนี่ยมันเป็นรุ่นที่มีความหมายกับแบรนด์ Lamborghini มากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ช่วยกู้แบรนด์เขาจากการล้มละลายเลยก็ว่าได้เหมือน Porsche Boxster ที่ช่วยกู้แบรนด์ Porsche กลับขึ้นมาได้ เพราะจริงๆแล้วใน Lamborghini นะเพื่อนๆรุ่นต่างๆเขาสมัยนั้นจะมีCountach มี Miura Murcielago โอเครถมันสวยรถมันเท่นะครับแต่ยอดขายมันไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่พอเขาได้ทำเจ้า Gallardo ออกมาเนี่ยหรือช่วงแรกๆเขาเรียกกันว่า Baby Lamborghini เนี่ยเพราะว่ามันใช้เครื่อง V10 แบบน่ารักน่ารักนะเพราะพี่ใหญ่เขาใช้ V2 กันหมดแต่เชื่อหรือไม่ครับเพื่อนๆว่ารุ่นนี้นะครับกลายเป็นรุ่นที่จุดประกายให้ Lamborghini เกิดกลับมาได้ครั้งหนึ่งขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าโดยทั้งหมดที่เขาผลิตไปนะครับ10 ปีเนี่ยขายไปทั้งหมดมากกว่า 14,000 production car เยอะมากนะครับสำหรับแบรนด์ซูเปอร์คาร์ที่ขายรุ่นรุ่นเดียวหมื่นกว่าคันเนี่ยนั่นก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับเรามาดูดีไซน์ของเขากันบ้างนะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัว facelift ตัวสุดท้ายนะครับซึ่งดูยังไงปกติ Gallardo เนี่ยถ้าเป็นตัวเริ่มต้น LP 560-4 ตัวแรกๆที่เป็น LP แล้วนะถ้ายังไม่ใช่ LP เนี่ยไฟมันจะยาวๆใหญ่ๆเป็นฮาโลเจนเหมือนของ Oppa Tachi แต่พอเป็น LP เนี่ยมันจะ facelift มาแล้วรอบหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็จะเป็นไฟตัว Y แบบนี้นะเริ่มเห็น DNA เส้นสายของความเป็น Lamborghini มากขึ้นตั้งแต่ตัวนี้แล้วแล้วถามว่าเฮ้ยตัว gen ท้ายๆดูไงดูกันชนครับเพื่อนๆจะเห็นความแบบตัดฟืบอย่างนี้เฮ้ยมันดูแหวกอากาศมากขึ้นเส้นสายของเขาดูมีมิติมีความซับซ้อนมากขึ้นแล้วเพื่อนๆดูลายของตะแกรงเขานะจะเริ่มเห็นความเป็นรังผึ้งนะ hexagon ตั้งแต่ใน LP 560 แล้ว รถทุกคันนะเพื่อนๆ ออกมารุ่นแรกปัญหาจะเยอะสุด อันนี้ไม่ได้พูดถึงแบรนด์ไหนนะครับนี่พูดถึงทุกแบรนด์นะครับ เพราะมันแน่นอนอยู่แล้วบางทีมันก็เจอ defect เขาจะไปแก้ไข และตัวที่ดีที่สุดเนี่ยคือรุ่นสุดท้ายของ generation นั้น เขาจะแก้ไขปัญหามาแทบทุกอย่างแล้ว แล้วก็จัด option มาให้แน่น ๆ แต่ข้อเสียคืออะไรครับ ขับแป๊บเดียวตกรุ่นครับ <laughs> ก็อยู่ที่ว่าเราจะรับได้หรือเปล่านะ ไปดูข้างๆกันดีกว่าไป โอ้ ด้านข้างของเขาครับเพื่อนๆเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบมากๆนะเตี้ยแบนมากอะทุกคนดูดิผมสูง 177 นะครับ และนี่คือความสูงรถเขาอะนี่น่าจะประมาณแบบเมตร20เองนะ จะพิงมันก็แบบอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้าเราเปรียบเทียบกับเจ้า Huracan นะครับสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่เราเห็นชัดมากๆก็คือความเหลี่ยมความคมของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะทุกจุดเนี่ยมันแทบจะแบบเหลี่ยมไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนี่กระจกมองข้างมานะครับเส้นสายรอบตัวรถทำให้มันดูแบบบึกบึนมากขึ้นนะครับถัดมาด้านนี้เนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งช่องที่ผมชอบมากช่องลมด้านข้าง
ใส่เกียร์ไปด้วยพลังมา
อะไรกันครับเนี่ย
ถัดมาด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆผมชอบมากนะครับเขามีช่องลมตรงนี้นะครับคล้ายๆพี่ใหญ่อเวนทาดอร์นะครับแต่ว่าใน Huracan ไม่มีนะครับเสียดายมากและแน่นอนนะครับตะแกรงเขาก็ยังเป็น DNA ของ Lamborghini คือเป็นรังผึ้งเหมือนกันข้างบนก็จะมีช่องเข้าไปเป่าเครื่องยนต์ตรงนี้เหมือนกันนะเป็นลายแบบกันดั้มนะครับตรงนี้ก็เติมน้ำมันนะและคันนี้นะครับมากับล้อ 19 นะสำหรับผมเนี่ยอาจจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าค่ายางก็ประหยัดดีนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแพงเท่ากับคันนี้นะเปลี่ยนล่าสุดโดนไป 90,000 นะเพื่อนๆ และอีกหนึ่งดีไซน์ที่มัน match กันทั้งหน้าข้างหลังนะเพื่อนๆคือที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว Y รูปทรงเป็นสามเหลี่ยมนะครับทั้งสองฝั่งใต้ไฟท้ายและตรงกลางเนี่ยเป็นคางหมูนะซึ่งมัน match แล้วก็รับกันกับกันชนหน้าเป๊ะเลยครับและไฟท้ายของเขานะเป็นสิ่งที่ติดตาผมตั้งแต่สมัยวัยรุ่นมากกว่านี้นะครับที่เป็นแบบตัว Y เหมือนกันนะทุกคนมันเท่ LED และนี่นะครับคือกล้องหลังครับก็เป็นสปอยเลอร์ช่วยกด downforce เวลาความเร็วสูงกดท้ายรถให้มันติดอยู่กับถนนไว้นะท่อออก4รูแล้วก็ diffuser โหดๆแบบนี้ครับแต่ถ้าพูดถึงการดีไซน์ข้างหลังเจ้า Huracan EVO เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบ fastback ไงมันจะลาบลงมาฟืบแบบนี้นะแบบ Mustang สมัยยุครุ่งเรืองของเขาแต่ว่าใน Gallardo เนี่ยเขากลับเป็นแค่แบบฝาปิดเครื่องแล้วก็กระจกแล้วก็ทำแนวเสารับลงมาแบบนี้มันก็จะเป็นการดีไซน์คนละแบบกันนะทุกคนแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยถ้าเรามามองตรงนี้จะรู้สึกว่าเราจะเห็นเหลี่ยมต่อเหลี่ยมต่อเหลี่ยมต่อเหลี่ยมไปกันหมดเลยครับบางทีมันก็ดูคล้ายๆเรามาต่อกันดั้มเล่นดีนะเท่ดีและข้อดีของเขาการที่เป็นท้ายแบบนี้นะเวลาเรามองกระจกมองหลังนะครับเราจะไม่โดนฝาครอบเครื่องบังแต่เพื่อนๆชอบ Huracan แต่อยากได้หลังแบบนี้ก็ต้องซื้อเทคนิก้าอย่าลืมไปดูรีวิวนะครับไปดูดีกว่าเพื่อนๆ10 ปีผ่านไปเป็นยังไง และนี่นะครับเพื่อนๆก็คือน้องกระทิงของผมเองนะนี่ผ่านมา 10 กว่าปีนะครับจะบอกว่าถึงแม้มันจะเป็นรถใหม่ทั้งหมดแต่หลายๆ DNA นะครับเขาถูกส่งต่อมาให้เจ้า Huracan คันนี้นะจะว่าคันนี้เป็นรุ่นใหม่มันก็ไม่ใหม่แล้วเพื่อนๆเพราะมันปลายอายุแล้ว Huracan เนี่ยเขาออกมาแรกๆเนี่ยประมาณ 2015 นี่ประมาณ 7 ปีแล้วนะแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือถึงแม้ว่านี่จะเป็น generation ใหม่นะครับทุกอย่างใหม่หมดเนี่ยแต่เรายังเห็น DNA ที่เขาถูกส่งทอดมาจากรุ่นพี่ของเขา Gallardo เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนี่ครับที่ผมบอกไว้กันชนสามเหลี่ยมด้านข้าง2ฝั่งและตรงกลางเป็นคางหมูรวมถึงไฟ LED ที่เป็นเส้นและเป็นตัว Y นะเป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองพูดถึง Gallardo เนี่ยทำให้ Lamborghini ขายดีมาก 14,000 คันแต่ Huracan เนี่ยทำลายสถิตินั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับจนป่านนี้นะขายเนี่ยทะลุ 20,000 คันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหผมดีใจไปผมก็ไม่ได้ส่วนแบ่งจากเขานะครับแต่ก็แบบตื้นตันใจเราชอบอะไรแล้วประสบความสำเร็จแล้วเขาไปได้ดีนะ Congratulations to Mr. Stephen Winkelmann นะครับ <laughs> ไปดูข้างๆกัน และนี่นะเพื่อนๆคือด้านข้างของ Huracan นะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังคงคล้ายกันอยู่นะมันจะมีความเตี้ยแบนความเหลี่ยมอยู่แน่นอนครับมันก็ยังมี DNA ที่ส่งต่อกันมานั่นก็คือตัว Y เนี่ยฟื้บดูแม็กเขาดิครับเป็นตัว Y นะไม่ว่าจะเป็นนี่ช่องดักลมด้านล่างนะตรงนี้ก็เสียดายนะครับที่เราไม่ได้ไอช่องลมตรงนี้ไปแล้วอะแต่ว่านี่มีข้างบนครับให้ลมเข้าไปเป่าเครื่องได้ตรงนี้ก็ channel เข้าไปตรงล้อได้นะครับกระจกข้างนะครับเหมือนกันเลยผมเชื่อว่าการออกแบบห้องโดยสารเนี่ยถึงมองข้างๆจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาไปนั่งและขับเนี่ยจะรู้เลยว่าต่างกันเพราะว่าคันนี้นะครับจะทัศนวิสัยดีขึ้นก็ล้อมาเป็น120แล้วนะก็นี่นะครับ สูงขึ้นนะเนี่ยทุกคนพิงแล้วแบบกำลังยืนแอคได้นะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าล้อเขาใหญ่ขึ้นด้วยนะ ด้านหลังนะเพื่อนๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนละรุ่นคนละเจนกันนะครับแต่เรายังคงเห็นความเป็นนี่แผงตรงนี้นะครับเป็น hexagon นะครับเข้าใกล้กันไม่ได้นะเดี๋ยวร้อนนะสปอยเลอร์เล็กๆของเขากด downforce ตรงท้ายรถอยู่ตรงกลางพอเป็นตัว EVO แล้วท่อเขาเนี่ยจะย้ายมาอยู่ตรงกลางเหมือนกับทะลุออกมาแทนนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวแรกๆเนี่ยท่อก็ยังออกข้างล่างอยู่แล้วสาเหตุที่เขาเอาท่อมาทะลุตรงกลางอย่างนี้นะครับช่วยในเรื่องของการ flow ของลมเสียให้มันออกมาจากท่อได้สะดวกสบายมากขึ้นครับถ้าจะ flow กว่านี้ก็ต้องต่อท่อตรงนะครับเยี่ยมเลย และซุ้มล้อหลังนะครับถ้าเพื่อนๆมองเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่า Gallardo นะครับไปเล่นกล้ามให้มันบึกมากขึ้นนะและด้านท้ายของเขานะครับเราจะเห็น element ต่างๆและไม่คันนี้นะครับดูทันสมัยมากขึ้นนี่เครื่อง V10 ธงอิตาลีพร้อม number ตรงนี้นะเป็นกิมมิคที่แบบเท่ครับไปดูข้างในกันครับ และนี่นะครับเพื่อนๆคือภายในเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับใน Lamborghini Gallardo นะนี่คือกุญแจนะครับคิดถึงกันไหมกุญแจแบบนี้ ซึ่งจะว่าไปเพื่อนๆจะบอกเฮ้ยทำไมมันเหมือนกับกุญแจกลุ่ม Volkswagen เหมือน Audi นะเพราะว่าบริษัท Lamborghini เนี่ยถูก Volkswagen Take over ไปในปี 98 ฉะนั้นการดีไซน์หรือว่าอะไหล่หลายๆชิ้นของเขานะครับก็จะมาจากในเครือ Volkswagen หรือว่าเยอรมนีเนี่ยทั้งหมดถามว่าดีไหมดีมากนะเพื่อนๆผมดีใจมากๆนะที่ Volkswagen เนี่ย take over Lamborghini ได้เพราะต้องยอมรับว่าอิตาลีเนี่ยการดีไซน์ของเขาคือโอ้โหสุดยอดมากมันสวยมัน perfect มันแบบอิตาเลียนหน่อย you know แต่คุณภาพเขาค่อนข้างที่จะปัญหาเยอะเก็บงานมาไม่ดีให้นึกภาพ artist อะแบบศิลปินศิลปะเขาจะมาสร้างรถนะมันก็ไม่ค่อยทนทานอะไรแต่เยอรมันเนี่ยมันเป็นโอ้โหประเทศแห่งแบบเครื่องยนต์กลไกโลหะวิทยาอะไรเนี่ยสุดยอดไปหมดฉะนั้นนะครับถือว่าเป็นการจับมือกันที่ดีเยี่ยมนะครับแหมโบมาสนานภายในของเจ้าคันนี้นะเพื่อนๆต้องบอกว่าในยุคนั้นนะคนที่เห็นครั้งแรกนะครับอาจจะแปลกใจแล้วก็ตกใจเพราะว่าเราเห็นรถหน้าตาแบบนี้ข้างในเนี่ยมันควรจะแบบดูดิบดูโหดใช่ไหมต้องเป็นแบบหนังกับ Alcantara เยอะๆแต่มันกลับให้ความรู้สึกแบบหรูอะเพราะว่าทุกจุดนะเพื่อนๆดูแผงคอนโซลข้างๆนะครับเบาะนั่งเป็นหนังทั้งหมดแถมเดิน stitching ตัดเป็นลาย diamond cut เพื่อนๆดูเบาะข้างบนสิครับโอ้โหปุ่มต่างๆก็จะเห็นได้จาก Audi บ้างนะครับนี่คือช่องแอร์ซึ่งเป็นพลาสติกอยากจะบ่นเหมือนกันนะแต่ว่า Huracan ผมก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่ว่ามันคือความ lightweight ทุกคนมันไม่ใช่วัสดุไม่ดีเขาเรียกว่า lightweight นะครับพวงมาลัยของเขา paddle shift ความเป็น Lamborghini เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะเวลาหมุนเข้าโค้งอะไรเงี้ย paddle shift มันไม่หมุนตามเว้ยแล้วบางทีเราเข้าโค้งเราเบรกแล้วเราจะ shift up shift ลงเราก็ต้องเลื่อนมือมาแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ paddle shift เขาสั้นไปนิดนึงนะหน้าจอของเขาครับก็ไม่มีอะไร basic นะแล้วก็มีจอดิจิทัลตรงกลางนิดนึงนะตอนนี้ถ้าเกิดเราสตาร์ทแล้วไม่มีไฟอะไรขึ้นเนี่ยถือว่าเยี่ยมนี่โหมดของเขาจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ A เนี่ยคือ auto sport Corsa basic อยู่แล้วและเกียร์ถอยของเขาอยู่ตรงนี้ครับ R reverse แค่แตะนิดเดียวนะครับมันจะถอยให้ได้เลยนะคันนี้นะครับมีลิฟต์หน้านะปรับกระจกอยู่ตรงนี้แล้วก็ Tokyo Drift ครับตารามิเจโนไม่ใช่นะแล้วก็นี่ควบคุมวิทยุควบคุมแอร์ปิด ESC และหนึ่งในความเท่นะครับเกจวัดความดันน้ำมันอุณหภูมิน้ำมันแล้วก็แบตเตอรี่ขับไปแล้วตาชำเลืองมองไปด้วยนะครับให้มันแบบยังปลอดภัยอยู่นะเบรกคันเร่งเบรกคันเร่งนะและสิ่งที่ผมชอบก็คือมันเป็นอนาล็อกปรับง่ายอ่ะทุกคนมันจะค่อนข้างต่างกับ Huracan ที่ยุ่งยากไม่เชื่อไปดูครับ ภายในของ Huracan นะครับเราจะเห็นได้ถึงความต่างที่เยอะมากๆนะเพื่อนๆอุ้ย โทษทีครับเผลอสตาร์ทก็ทุกอย่างนะครับใหม่หมดเลยนะความเป็นอนาล็อกเนี่ยมันจะเหลือแค่ปุ่มสตาร์ทเกียร์แล้วก็ปุ่มไฟ hazard ปิด ESC ปิด auto start stop แล้วก็ปรับกระจกเท่านั้นและที่เหลือเนี่ยมันคือดิจิตอลทั้งหมดจะปรับแอร์ทีหนึ่ง 1 2นะออกมาใหม่แล้วค่อยปรับอย่างอื่นนะมันจะวุ่นวายมากขึ้นแต่มันก็แลกมาด้วยความล้ำมากขึ้นนะ DNA ของการเป็นรังผึ้งและ Lamborghini นะครับมันก็ยังคงมาถึงในรถนะครับนี่ รังผึ้งแบบนี้นะคันนี้ผมก็เลือก stitching สีเหลืองนะมันจะได้ดูแบบเหมือนผึ้งมากขึ้นนะไม่เกี่ยวหรอก แต่ว่าอยากเลือกเฉยๆนะคือ 10 ปีเนี่ยเพื่อนๆมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะใจคนเรามันก็เหมือนกันหน้าจอเนี่ยตอนนี้ก็เป็น virtual cockpit เป็นดิจิตอลทั้งหมดปรับตามโหมดของเราด้วยไม่เห็นเข็มเขิมอะไรอีกแล้วนะและแผงประตูนะก็ยังเป็น DNA ตัว Y นะครับเขาจะเล่นดีไซน์ดูล้ำโอกาสมากขึ้นเรื่องผมชอบมากคือ paddle shift เขาในที่สุดก็ยาวขึ้นแล้วนะครับบางทีมันนิ้วสั้นไงเลี้ยวรถมาแล้วแบบต้องเอานิ้วเกี่ยวแล้วมันไปไม่ถึงนะรุ่นใหม่ก็จัดมาให้ นี่เยี่ยมเลยนะเพื่อนๆจริงๆตรงนี้กด option เป็นคาร์บอนได้นะอันนี้ก็คาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนได้นะหลายแสนมากและสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะครับของภายในเจ้าคันนี้ก็คือปุ่มสตาร์ทครับแบบ fighter jet เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อครับผม แล้วมาถึงหัวใจหลักของเจ้า Lamborghini 2 คันนี้กันครับ จริงๆก็เป็นเครื่องจากบล็อกเดียวกันนะครับ 5.2 ลิตร V10 ในเจ้า Gallardo นะ ก็จะรีดแรงม้าได้ 560 ตัว กับแรงบิด 540 นิวตันเมตรนะครับ ส่วนเจ้า Huracan Evo ก็จะได้ 610 ตัวกับแรงบิด 560 นิวตันเมตรนะเพื่อนถามว่ามันต่างกันยังไงใช่ไหมเครื่องก็ไซส์เดียวกัน CC เดียวกันนะครับ สิ่งที่ต่างคือ Huracan Evo เนี่ยได้มีการอัปเกรดเป็นระบบจ่ายน้ำมันแบบใหม่ Multi Point Fuel Injection ทำให้แรงม้าของเขาเนี่ยมาได้ clean ขึ้นรวมๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้เครื่องของเขาแรงมากขึ้นครับถามว่าอีกหนึ่งจุดนะครับที่มันต่างกันเนี่ยคืออะไรคือเรื่องของเกียร์ครับเพราะเจ้าคันนี้นะครับเป็น e เกียร์นะเป็น single clutch ซึ่งถามว่าผมชอบไหมชอบมากครับตบเกียร์นิดปึ้งปึ้งโอ้หัวกระแทกเลยมันสะใจมากแต่แน่นอนแหละในความเร็วต่ำนะครับมันจะใช้งานได้เรียกว่าไม่ค่อยถูกจริตกับคนไทยเท่าไหร่เนาะเพราะรถมันติดมันก็จะแบบมีกระตุกมีอะไรนิดหน่อยนะครับส่วนคันนี้นะครับเป็น dual clutch เรียบร้อยนะครับเขาจะฉลาดมากๆนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับผม ไม่ได้จับความรู้สึกแบบนี้นานแล้วนะตั้งแต่สมัย 430 เนาะมันก็อยู่ในยุคใกล้ๆกันนะ มันเป็นเฟอร์รารี่ที่คุ้มค่าที่สุด พวงมาลัยหนักอยู่นะครับเพาเยอร์ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับ เจ้า Gallardo เนี่ยโอเครถเขาเท่จริงนะแต่ทัศนวิสัยของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับมันก็มองมันก็เป็นช่องเล็กๆอะนะเพื่อนๆเหมือนกันรูปทรงข้างนอกเราเห็นยังไง มันเตี้ยมันแบนนะครับมองภายในออกไปเนี่ยมันก็จะโดนจำกัดการมองเห็นประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยนะครับรถคันนี้โคตรดึงดูดสายตาเพื่อนๆคือทุกคนนะหันมามองหมดเลยอะ ก็รถมันเท่ครับเพื่อนๆ และคันนี้นะครับใส่ท่อลาลินี่มานะเสียงเร้าใจแน่นอนครับเวลาเหยียบอะไรต่างๆนะและด้วยความที่เป็นรถเกียร์ single clutch ใครที่ซื้อไปขับนะครับเวลาขับรถติดๆเนี่ยเราอย่าพยายามแบบเลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยๆนะครับเราต้องแบบกดฟู่ให้มันปล่อยไปเล ย เพราะแม่นเดี๋ยวคลัตช์มันจะหมดเร็วนะครับพยายามกดไปทีเดียว และสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกเลยคือคันเร่งกับเบรกของเขาเนี่ยด้วยความที่เป็น gen ก่อนเนี่ยซุ้มล้อเนี่ยมันเบียดเข้ามาข้างในมากนะครับซุ้มล้อเนี่ยเขามาถึงตรงนี้เลยนะฉะนั้นคันเร่งของผมเนี่ยขาขวาเนี่ยจะโดนเบียดนิดหนึ่งนะครับแป้นวางเท้าของขาซ้ายเนี่ยก็จะเล็กลงนะครับแป้นเบรกของเขาใหญ่มากเลยนะถ้าคนขับ2เท้าอ่ะโอเคเลยนะเหมือนนักแข่งอ่ะตอนนี้ผมก็ขับ2เท้าอยู่นะครับรู้สึกว่ามันพอดีนะแต่ถ้าขับเท้าเดียวมันรู้สึกเบียดเบาๆด้วยความเป็นรถขับ4ครับไปครับ <laughs> ไป Corsa มั่งครับเมื่อกี้ออโต้เนาะ <laughs> เห็นได้ชัดเลยนะเพื่อนๆพออยู่ในโหมด Corsa เนี่ยอะไรทุกอย่างคือมันคมขึ้นไวขึ้นทันทีครับคันเร่งก็คมขึ้นมากครับเพื่อนๆมันให้ความรู้สึกแบบดิบแล้วก็โหดถามว่าคันนี้เป็นยังไงโอเคแหละตาม paper 0 ถึง 100 3.7 วิบางคนอาจจะบอกโอ้โหรถซุปเปอร์คาร์สมัยนี้มันถือว่าไม่ได้แล้วนะสมัยนี้ต้อง 2.9 2.8 นะครับซึ่งก็จริงครับถ้าเราวัดกันที่ความเร็วเนี่ยแน่นอนว่าคันนี้มันก็ตามยุคตามสมัยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ซุปเปอร์คาร์สมัยปัจจุบันเนี่ยให้ไม่ได้คือความ enjoy ในการได้ขับเขาความ enjoy ในการได้แผดเสียงเครื่อง NA จับคู่กับเกียร์ single clutch อะเพื่อนๆ top speed ของมันก็ได้ทะลุ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วนะครับสรุปง่ายๆนะครับคันนี้มันเป็นซุปเปอร์คาร์เมื่อร่วม 10 ปีที่แล้วเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่าทันสมัยมากๆในยุคนั้นมาสมัยเนี้ยผมไม่อยากให้เทียบเพราะว่ามันเทียบกันไม่ได้เลยเพื่อนเหมือน iPhone รุ่นหนึ่งออกมาครั้งแรกที่ Steve Jobs ออกมา present กับปัจจุบันเนี่ยแน่นอนมันระบบคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆโอ้มันโบราณนะครับมันสู้สมัยนี้ไม่ได้แต่วันนี้ถ้าเราพูดถึง Gallardo เนี่ยมันคือรถที่ขับแล้วสนุกอะ enjoy ในการขับอะ มันเป็นรถที่เหมาะกับ Sunday Drive มากๆในความรู้สึกผมอะเหมาะขับทุกวันไหมโอ้พูดตรงๆนะครับไม่เหมาะหรอกครับไม่มีรถเกียร์ single clutch ที่เหมาะกับการขับทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าในความเร็วต่ำนะครับ ดูนะครับความเร็วต่ำสมมติว่าเรารถติดอยู่ในเมืองนะแม่ change เกียร์ หัวกระแทกหนึ่งทีนะครับการขับชิลๆในเมืองมันก็ไม่ได้สะดวกสบายอะไรขนาดนั้นคนที่จะซื้อคันนี้นะครับเขาคงไม่ได้ซื้อไปขับทุกวันแน่นอนครับแต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันเป็นรถที่แบบว่าเราจะไป enjoy วันอาทิตย์ขับกับกลุ่มไปกินกาแฟรถโล่งๆเนี่ยเราพาเขาไปออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ดีมากนะยังไงผมก็ยังชอบรถเกียร์ single clutch ในเรื่องของการปลดปล่อยอารมณ์ความดิบความโหดนะครับ
Do good, do great, and they talk bad on you. No need, no face, cause they're not factual. I won't stay too long here, I'm just passing through. I might hit The bank and get a
เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับก็ย้ายมาอยู่ในเจ้า Lamborghini Huracan Evo Rear Wheel Drive นะใครที่เป็น FC ช่องเราเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับคันนี้นะครับเพราะว่า Lambo เนี่ยผมก็มีอยู่คันเดียวนะครับแหมพูดเหมือนแบรนด์อื่นมีหลายคันนะครับไม่ใช่ครับมีอยู่คันเดียวนี่แหละเพื่อนๆนะโอเคอย่าง Gallardo ที่เราลองขับกันดูนะเข้ามาขับปุ๊บอาจจะต้องลองปรับตัวหน่อยเนาะเพราะว่าการขับขี่หรือว่าทัศนวิสัย position การนั่ง step การวางเท้าเนี่ยมันก็ไม่ได้สะดวกสบายมากนะอาจจะต้องแบบเฮ้ยลองขยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูซิทัศนวิสัยมันจะสู้เจ้า Huracan ไม่ได้นะแต่พอเป็น Huracan เนี่ยผมบอกเลยนะยิ่งเป็นซุปเปอร์คาร์ gen ใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับความสะดวกสบายเขายิ่งมากขึ้นตามนั้นเลยอ่ะนี่ครับเพื่อนๆผมอยู่ในโหมด Strada นะขับสบายมากนะเพื่อนๆดูดิขับนิ้วเดียวสบายสบายปล่อยเบรกรถไหลคือไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยเพื่อนๆมันเหมือนขับรถทั่วไปเลยแล้ว Strada เนี่ยมันก็จะเป็นโหมดที่นิ่มนวลที่สุดนะเสียงท่อไม่ดังช่วงล่างไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะคันนี้ได้ช่วงล่าง Magneto ด้วยเป็นหมวกแม่เหล็กที่จะฉลาดมากแล้วก็นิ่มขึ้นเบาะไฟฟ้านะครับดูท่าขับดิ สบายไหมทุกคนต่อไปเรามาลองสปอร์ตนะครับนี่ทุกอย่างก็จะเริ่ม firm ขึ้นรอบก็จะลากให้เราแบบสูงขึ้นนะแต่โหมดที่มันที่สุดเนี่ยคือ Corsa นะเป็นโหมดที่เราต้องเปลี่ยนเกียร์เองโหดที่สุดแข็งที่สุด เกียร์เปลี่ยนไวมากอะดูครับ <laughs> มันจะคนละ feel อย่างชัดเจนนะ อย่างที่เพื่อนๆดูในวิดีโอแล้วเปลี่ยนเกียร์มันจะมีช่องว่างของการจับคลัตช์นี่มันจะวึ่งวึ่งนะเป็น Corsa มันจะปึ้งปึ้งแบบได้ feel หัวกระแทก ซึ่งผมชอบไหมผมชอบมากนะครับ feel แบบนั้นมันรู้สึกสนุกอะมันเหมือนเราเล่นเครื่องเล่นอะนะเพื่อนๆแต่ว่าถามว่าเกียร์แบบเนี้ยข้อดีของมันคือมันเร็วครับ มันแบบ มันเปลี่ยนให้เราเลยแบบทันทีแบบปึ๊บปึ๊บเร็วกว่ามนุษย์กระพริบตานะซึ่งแบบนี้ดียังไงใครที่ชอบในกีฬามอเตอร์สปอร์ตชอบในความเร็วชอบในเวลาที่แบบแข่งรถเนี่ยโอ้โหเกียร์แบบนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าเปลี่ยนไวมากครับตบลงครับตบลง3แล้วตบลง2นะครับ ไป3ครับ แต่บอกนิดนึงนะเพื่อนๆในโหมด Corsa เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเกียร์ Duo นะครับคลัตช์คู่แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีแบบให้เรารู้สึกสนุกกับเกียร์อยู่นิดนึงแบบปุ๊บ ปุ๊บขับแล้วมันได้ feel อะไม่ได้แบบว่าไหลลื่นไปหมดเหมือนรถแข่ง 100% อะนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับวันไหนเราไม่อยากโชว์พลังไม่อยากขับเสียงดังอยากจะขับ enjoy air เย็นๆนั่งรถหล่อๆฟังเพลงเพลินๆเนี่ยครับก็ปรับมาโหมด Strada นะครับความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอยู่เกียร์ 7 นะครับรอบอยู่แค่ 1,400 1,500 มันเป็นซุปเปอร์คาร์ที่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะมีหลายๆคนนะมาถามผมก่อนที่จะซื้อว่ามาใช้งานจริงได้ไหมผมก็บอกว่าได้พี่อยากขับทุกวันเลยเหรอบอกแบบพี่ซื้อรถมา20 กว่าล้านพี่ก็อยากขับทุกวันนะแต่ผมเห็นแล้วครับทุกคนเลยนะครับไม่มีใครขับทุกวันหรอกเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นรถพิเศษนะเราก็อยากจะใช้ในโอกาสพิเศษไม่ใช่มันใช้ไม่ได้นะมันใช้ได้แต่ถ้าใช้ทุกวันนะมันก็ไม่พิเศษนั่นแหละครับเพื่อนๆก็คือเจ้า Lamborghini Huracan EVO Rear Wheel Drive น้องกระทิงเผือกขาวคันนี้ เอาละครับเพื่อนๆแหมดูมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะคิดว่าเอ๊ะจะซื้ออะไรดีใช่ไหมผมบอกเลยนะว่ามันแล้วแต่ความชอบจริงๆนะเพื่อนๆเล่นรถเนี่ยเพื่อนๆนอกจากความชอบและอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆก็คืองบประมาณนะถ้าส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเรามีงบประมาณสัก10 ล้านเราอยากได้หุ่นซุปเปอร์คาร์เครื่องใหญ่ๆเสียงดังๆ NA หน้าตาแบบนี้ดูแบบอวกาศแบบนี้นะครับมันก็คงต้องเป็นเจ้า Lamborghini Gallardo อยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนแหละเวลาผ่านไปเราซื้อรถเก่านะมันก็ต้องมีสิ่งที่เราสูญเสียไปบ้างนะความสบายมันก็จะสู้รุ่นใหม่ไม่ได้ความสนุกในการขับขี่ก็ต่างกันนะครับใครชอบเกียร์ single clutch แบบตบแล้วปึ้งปึ้งหัวกระแทกก็ต้อง Gallardo นะแต่ถ้าใครชอบเป็น dual clutch ชอบขับใน track เปลี่ยนเกียร์แบบเร็วๆแอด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 ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นไม่ใช่นะครับก็ต้องเป็นเจ้า Huracan แล้วนะเอาง่ายๆนะเพื่อนๆก็อย่างที่เล่าข้อเสียไปทั้งหมดแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆฟังทั้งหมดแล้วรับข้อเสียของเขาได้อยากจะดูแลเขาในงบประมาณ10 ล้านเนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับแล้วก็คันนี้พี่แชมป์จัดไว้อยู่ที่ไม่ถึง10 ล้านด้วยนะครับ9 ล้าน5แสนบาทเท่านั้นนะครับ
ไม่มีคันไหนถูกกว่านี้แล้ว
แต่สำหรับถ้าเพื่อนๆมีงบมากกว่านั้นมี 20 22 23 ล้านเนี่ยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับแล้วก็จากคลิปที่แล้วที่รีวิวเทคนิก้านะครับที่ผมบอกว่าอยากขายเนี่ยใครอยากได้ EVO Rear Drive นะครับขาย 21 ล้านนะครับวิ่งแค่10,000เดียวเท่านั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนที่ทักเข้ามาขอซื้อนะครับแต่ว่าจะขอเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเทคนิก้ารอรถอีกปีกว่านะเพื่อนๆเดี๋ยวมันไม่มีอะไรขับนะแต่ก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วสำหรับเพื่อนแล้วครับคิดว่าไงกันบ้างนะครับใครชอบรุ่นไหนมาเม้นกันได้นะครับแล้วเพื่อนๆอยากให้ผมเปรียบเทียบคันไหนต่อก็ลองมาเม้นคุยกันได้นะหรือว่าใครเคยใช้แล้วเคยขับเคยเห็นที่ไหนความรู้สึกเป็นยังไงก็มาคุยกันได้นะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่แชมป์300 Garage อีกครั้งนะที่ส่ง Lamborghini สวยๆแบบนี้มาให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ